สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะครับ ก็ มาลงของครับร้านเดิมนะครับ ร้านเดิม ฝ่าสุนทรนี่เขาครับ อ่า อยู่แถวบ้าน เมียผมแหละนะครับ ร้านนี้มาเที่ยวนี้เที่ยวที่สามนะครับ เที่ยวที่สามก็มาอย่างเดิมครับ เดินหน้ามานี่ถอยออกไปนี่เพราะว่าไปลงข้างในโกดังฝนจะตก นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูรถสองคันนะครับ ก็มีรถ ฮีโน่เมกานะครับเป็นรถอ่า ประกอบนะครับรถนอกนะครับรถเก่านอกนะครับ กับรถ ฮีโน่นะครับอ่า วิกเตอร์นะครับ วิกเตอร์ว่าล่ะ หกล้อนะครับมาดูกันครับว่าคันไหนจะแจ่มกว่ากันเอาวิกเตอร์ก่อนแล้วกันอยู่ใกล้วิกเตอร์นะครับมา ก็มาหลายรอบแล้วครับดู ตรงนี้ไปก่อนนะครับ ยาวนะครับก็ใช้ไว้ขนเสาขนหยังนะครับขนซ้ายขนหยังบนละนะครับ รถใหม่เลยครับ นี่ครับมา ดูใหม่นะครับก็ อ่ายางไหม มิชลินเลยนะครับนี่ ดูคัสซีครับคัสซีอย่างใหญ่เลยครับเก้านิ้วนะครับ คิดว่านะเดาตามปลาตามเมี่ยงนะครับเก้านิ้วนะครับ พูดไปในแบบฉบับของตั้มรถล้อดัมซิ่งนะครับ เบรกทิฟฟี่นะครับ ถังลมหนึ่งถังนะครับ ควบคุมเบรกด้วย ข้างหน้าข้างหลังนะครับมีสองตัวนะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นใหม่ว่าหนามีปัญหาบ่มีปัญหาหรอกครับ <laughs> พอรถใหม่อ่ะ ตัวนี้จะคุมน่าจะเป็นคุมล้อหลังนะครับ ก็คือคุมสองล้อหลังนะครับ ถ้าเป็นรถเก่านอกจะเป็นตัวตัวล้อหลังจะมีสองสองคุมคุมอ่า เขาเอิ้นยังก็ เนี่ยครับหมออันเนี้ย จะมีสองตัวนะครับคุมซ้ายขวาเลยนะครับข้างหน้าจะคุมอ่า มีหม้อเดียวก็คือคุมสองล้อนะครับ ของผมนะ บ่รู้ว่าของคันอื่นนี่เปลี่ยนหม้อนะครับ เดาเอานะครับดูเครื่องนะครับ อย่ามงมงครับ รถใหม่นะครับ ธรรมดานะครับ แล้วก็ อ่า ดูหน้าตาครับ ดีเมเตอร์บ่ นี่ยังก็ โดโดลิเมเตอร์บ่นะครับไม่ใช่วิกเตอร์นะครับ ไฟหลังคาก็สีดวงใหญ่ครับผม ไฟตาไหมคืองามแต่ว่า ไฟตา ออกแบบตาปีศาจแบบรถบัสไอ้ ไฟตายนั่นนะครับ งามงามงาม โอ้เปิดได้ด้วยนะครับเออข้างในคือหรูแถวพี่น้อง นะครับ แต่รถใช้งานนะครับ บ่เป็นอย่าง ดูนะครับดูสีดูอ่า control นะครับ เป็นนี่แหละครับรถไทยจะจะเป็นอ่า มือหมุนนะครับเป็นไม่ไม่ใช่กระจกไฟฟ้านะ ถ้าเป็นรถเก่านอกส่วนส่วนมากเลยนะครับรถนอกจะเป็น อ่า ไฟฟ้าเบิดนะครับขนาดร้อยสิบห้าก็ยังเป็นไฟฟ้านะครับ มาดูฝั่งนี้บ้างครับ นี่นะครับโอ้ระบบแอร์ไหม มาตรฐานแล้ววะ มีเครื่องเสียงนะครับแล้วก็มีเบิ้งหูแอร์หรูขนาดเลยวะ หูแอร์ไหม นะครับ ที่เก็บเอกสารด้วยนะครับ ข้างในก็กว้างดีที่ละพี่น้องนะครับ ตีเป็นเตียงนอนนี่สบายเลยนะครับ กว้างเหมือนกันนะครับข้างบนก็จะมีเก๊ะนะครับมีปุ่มมีมีเก๊ะเก็บของสองสองเก๊ะนะครับ แล้วก็บังแดด อันนี้ปุ่มอย่างแนวบุนะ มูนี่ ผมไม่รู้นะครับ โอ้คันนี้มีหม่องวางของพร้อม หม่องวางเบียร์บ่มีเดี๋ยววะ อ๋อนี่เด้หม่องวางเบียร์ <laughs> นะครับ ต้องมีที่วางเบียร์นะครับ อ๋อรู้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  ขอไปนั่งมึงเนี้ยนะครับขอนั่งมึงเนี้ย โอ้ โอ้เป็นตะขับดีเลยว่ะ นิ่มด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ย อืม ที่นั่งก็มีสามที่เลยนะครับ งาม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 กันแน่ นะครับ ไปมาแล้วเป็นดีว่ะ นะครับโอ้นี่ไฟหน้าปัดนี่อย่างเนี่ยหลายอย่างเลย นะครับเห็นบ่ นะครับนี่ รูปอะไรเยอะแยะเลยครับนี่โอ้นะ เห็นบ่ สัญญาณไฟเยอะแยะเลยครับ สลักล็อกอยู่ที่ตำแหน่งอ๋อที่ล็อกหัวเก๋ง นะครับ ป้าเสียงไม่นิ่มนะครับ โดยรวม บ่พันใจวางได้แล้วพี่น้องนะครับสวยงามนะครับฝั่งนู้นก็ใกล้เรียบร้อยแล้วนะครับไป เดี๋ยวจะพาไปดูฮีโน่เมก้ารถอ่า ประกอบนะครับรถเก่านอกนะครับไปกันเลยครับ นี่ครับมาดูรุ่นนี้กันบ้างครับ ก็เป็น ฮีโน่เมก้านะครับก็คือรถประกอบนะครับ เป็นรถประกอบนี่แหละครับผมมักผมมักกันนี่แหละ นะครับอันนั้นก็มักคือกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นคัสซีนอกนะครับ คัสซีนอกนะครับช่วงยาวของกระบะก็คือ เรากำหนดได้เลยนะครับเนี่ยเขาไปสั่งเอาเลยนะครับอยากได้ยาวเท่าใดทั้งนั้นทั้งที่นะครับ ออกแบบมาให้เพื่อนจัดการได้เลยนะครับ ที่จริงสั่งเอาแบบนั้นก็ได้นะครับ สั่งเอาแบบนี้ก็ได้ครับ แต่สเปคที่เขาทำอยู่แถวชุมพลจะเป็นแบบนี้แหละครับ นี่ครับกระบะ เท่าไหร่อะ สามเมตรห้าสิบบ่ นะครับของผมก็ประมาณนี้นะครับ แต่ของผมมันเป็นสมอเงินนะครับ รุ่นนี้จะเป็น เกือบเกือบจะรุ่นใหม่แล้วนะครับ ข้างในเปิดได้บ่ ขออนุญาตด้วยครับโอ้เปิดได้นะครับ นี่ครับผมภายใน นะครับ รถอ่า เครื่องเสียงก็สีก็จะมีเกียร์กลางนะครับนี่แหละครับ รถนอกนะครับที่ผมบอกว่านี่เห็นปะ จะเป็น ไฟฟ้าหมดเลยนะครับ แทบจะทั้งคันนะครับไฟฟ้าแทบจะทุกคันเลยครับ ดูระบบนะครับ ปั๊มเกียร์วัดลมก็มีสองตัวนะครับเหมือนรถใหญ่ของผมเลยนะครับ ธรรมดาจะมีตัวเดียวนะครับ เห็นไหมพี่น้อง โอ้แคบกับกว้างนะครับมีผ้าม่านผ้าเมือนโอ้ งามอยากได้ โอ้ผ้าม่านตรงนี้ก็มีเฮงเลยวะ นี่ ผ้าม่านตัวกลางนะครับ เห็นไหม อืม มา มาดูข้างหน้ากันครับ ว่าจะสวยแค่ไหน นะครับ มาไปใส่เราหน่อย นี่ครับงามบ่มีหมวกด้วยนะครับ ใส่หมวก กระจกนาซาคันนั้นบ่ทันแต่งเลยซื้อนะครับถ้าแต่งก็จะแกมๆอย่างนี้แหละ นะครับ นี่เป็นรถร้านนะครับ รถของทางร้านเองนะครับ ทางร้านจะมีรถแมคโครด้วยนะครับ รถแมคโครเพิ่นไปทางไหนบ่บ่เห็น ถังน้ำมันก็ ร้อยลิตรบ่นี่คือห้าสิบลิตรนี่ มีครอบนะครับแหนบเป็นเนี่ย ตัวหูแหนบนะครับรถนอกจะเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะครับ เสบมีอันตัวอัดจระบีนะครับ ของไทยจะมีนะครับ เขาเอิ้นแหนบอ่อนบ่นะครับ หูแหนบหน้ามีไหม ข้างหน้าก็เออข้างหน้ามีอยู่นะครับนี่ เขาเขาเอิ้นแหนบอ่อน จากผมได้ยินมาวางสั่นนะครับ เป็นแหนบอ่อนนะครับ สวยทั้งสองคันนะครับโดยรวมนะครับรุ่นอีกคันหนึ่งอะ ล็อกกี้อะ ครับสีแดงจึงคืงอยู่ปุ่น นะครับสีแดง โอ้มีตำรวจพี่น้องนะครับปุ่นปุ่นนั่นมีตำรวจนะครับ ตอนนั้นจะเป็น รถดำเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นอาจจะเป็นเครื่องร้อยยี่สิบนะครับ เป็นรถไทยนะครับ ก็เรียบร้อยพอดีนะครับก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็จะเอารถออกแล้วนะครับไปเอาตัวเอาอย่างได้บอกเพื่อนมาเส้นตัวก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวๆไว้ที่ไปบอกเพื่อนมาเช็คเลยเนาะ ไปบอกเพื่อนมารถ นี่ครับก็จะไปเรียกเสมียนมาเช็คเหมือนเดิมนะครับ ขอจบคลิปเลยเด้อพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ นี่ครับพามาเบิ้งรถใหม่สองคันนะครับคันนี้ก็อยู่โดนแล้วแหละแต่คันนี้เพิ่งมาเนี่ยผมพอก็เห็นนะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ